แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่
แซ่บ
แซ่บพา
บพา
พาซ่
ซ่า
ซ่า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โฮ
วันนี้แจกของรางวัลกันเหมือนเดิมค่ะ เป็นเตาอเนกประสงค์ 3 in 1 ไปเลยนะคะ คุณผู้ชมที่อยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆ
อืม
แบบนี้ อย่าลืมสแกน QR Code เข้ามา ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรมาได้เลยนะคะ แล้ว
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ก็รอรับสายด้วยนะคะวันนี้
ง่ายเลย
อืม
เราไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ ต้องย้ำกันอีกรอบนึงค่ะ
เออ ถูกต้องครับ
ส่วนช่วยกันแซบค่ะวันนี้ ลูกชุบ
อื
โอ้โ
ม
น่ากินไหม
ฮ
สวยอะ
ปกติลูกชุบอะก็จะเป็นผักผลไม้ใช่ไหมแต่
อืม
อืม
ค่ะ
ว่าอันเนี้ยดูสิปลาทูน้ำพริกกะปิก็มา
โอ๊ย
โอ้โฮเปลี่ยนอรรถรส
มาเป็นเข่ง
เออ
น่ารัก
น่ารักแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะแถมก็คือหวานน้อย
ครับ
อา
สำหรับคนที่แบบดูแลสุขภาพค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะ
นี่
ค่ะ
คะ
ครับ
ส่วนพี่บุชค่ะวันนี้เขาจะมาทำเมนูอาหารทะเลดองๆ
อืม
อ
อะนะ
ฮะ
ก็คือืแบบสไตล์เกาหลีเลยคุณผู้ชมที่ทำน้ำดองไม่เป็นน่ะ
ม
เออ
วันนี้บุชเขาจะมาสอนขั้นตอนวิธีการทำแบบละเอียดมากๆอ๋อ
อุ๊ยเหมือนที่ร้านอาหารที่เราต้องไปซื้อกินแบบแพงๆอะนะ
ใช่ แต่อันนี้ทำเองสะอาดด้วยแถมถ้าเกิดว่าอยากทำธุรกิจอยากจะเปิดร้านก็คือทำเป็นอาชีพได้
เป็นอาชีพ
ไม่หวง
เลยคุณ
ใช
สูตร่
ไม่ห่วงสูตรวันนี้จะเป็นยังไงนะคะห้ามพลาดเลยค่ะ
โอ้โฮสุดยอด
ค่ะ
ครับ
แต่ข้างหน้าเราค่ะวันนี้โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
น่ากินมาก
ใครชอบกินอาหารอีสานแต่ก็ชอบกินซีฟู้ดด้วยทำไงล่ะ
เอ อ
โอ๊ย
ทำไงล่ะ
มาทำไงก็ไปร้านนี้สิครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าร้านนี้นะคะบอกเลยว่าซีฟู้ดเขาเนี่ยไม่ใช่แค่สดนะ
เออ อืม
เป็น
อื
โอ้โฮยิ่งกว่า
ม
แล้วอยู่
ความว่าสด
ถูกแล้วอยู่กรุงเทพนี่นะแต่ว่าบรรยากาศร้านเขาเนี่ยเหมือนไปทะเล
เอ๊ยยะนี่แหมแตะผมทำไมเนี่ยเออมีความสุขแล้วเลยนะครับจับผมไว้ตื่นเต้นเลย
โอ้โห <laughs> นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อยากรู้แล้วว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
ร้านอาหารอีสานรสชาติอร่อย บรรยากาศดีเหมือนนั่งทานอยู่ริมทะเล เชิญชวนมาดื่มด่ำบรรยากาศกันที่ร้านนี้เลยค่ะ ธรรมชาติ อีสานบีชคาเฟ่ร้านอาหารอีสานซีฟู้ดที่มีจุดเด่นอยู่ที่วัตถุดิบสดใหม่ทุกวัน เมนูแนะนำตำปูปลาร้าแคบหมูตำข้าวโพดไข่เค็ม ยำแซลมอนสองไข่ เกาเหลาทะเลสด ลาบเป็ด ข้าวผัดทะเล กุ้งภูเขาไฟ ปลากระพงทอดน้ำปลา กั้งทอดกระเทียม ส่วนสายจิ้มจุ่มห้ามพลาด จุ่มปลากระพง ทานคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสเด็ด รับประกันความอร่อย วันนี้ยกหลากหลายเมนูจากทางร้าน มาให้พิสูจน์ความอร่อยกันในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณปอนเจ้าของร้านธรรมชาติ อีสาน บีชคาเฟ่ครับ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับส
ครับคุณปอนครับ
ะ
วัสดีครับ
พี่ปอนค่ะจุดเด่นของร้านพี่ปอนคืออะไรคะ
อืม
จุดเด่นของร้านเรานะครับก็จะเป็นอาหารอีสานฟิวชั่นกับอาหารซีฟู้ดครับซึ่งจะเป็นซีฟู้ดสดๆซึ่งเป็นๆนะครับ
อืม
เป็นเลยเนาะ
ใช้วัตถุดิบเป็นๆในการประกอบอาหารทั้งหมดครับผมใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าเห็นบอกว่ามีบ่ออยู่ที่นั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
เวลาลูกค้าสั่งก็คือจับขึ้นมา
ใช่ครับจับขึ้นมาแล้วก็ทำใหม่ๆเลยครับผม
โอ้โฮ
อ๋อก็คือเรื่องของความสด
ก็คือใช่ครับแต่ละเมนูก็คือใช้วัตถุดิบเป็นๆทั้งหมดครับ
นั่นคือไฮไลต์
และเห็นบอกว่าที่ร้านนี่บรรยากาศเหมือนอยู่ริมทะเลอย่างนั้นเลยไหม
อืม
ใช่ครับ
คะพี่
อืม
ก็คือเป็นบรรยากาศแบบบีชคาเฟครับผมก็คือเหมือน
ครับ
อืม
นั่ง feel นั่งทานอาหารทะเลอยู่ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
โอ๊ย
แต่ว่าร้านอยู่ในกรุงเทพครับผม
นี่
อ๋อ ก็ไม่ต้องออกไปไกล
ใช่ครับ
อางั้นถ้างั้นเมนูที่ไปแล้วต้องทานต้องสั่ง เริ่มเมนูแรกให้เราหน่อยครับ
เริ่มจากอาหารอีสานนะครับจะเป็นเกาเหลาทะเลครับเกาเหลาทะเลสดนะครับผม
ค่ะ โอ้โฮใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
อื้อฮือ
ก็จะมีปูม้ากุ้งหอยแครงปลาหมึกแล้วก็ข้าวโพดครับผม
พี่ปอน โอ้โฮดูแค่สีก็รู้
โอ้โฮ
ครับผม
แล้วว่า แซ่บนัว
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะอันนี้มีใส่ปลาร้าด้วยไหมครับเนี่ย
มีทั้งใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ใส่ปลาร้าครับผมเลือกได้เลยครับ
เลือกได้ อ๋
อาแล้ว
ใช่ครับ
อราคาประมาณเท่าไรครับเนี่ยเกาเหลาทะเล
แต่
ราคาจานนี้เพียงแค่280บาทครับผม
นี
อืม่แต่ว่าได้
แน่น
ทะเลเต็มๆ
แน่นครับแน่น
นะ
ๆใช่จุกๆไปเลย
<chuckles> ครับผม
ข้างๆกันนี้
รวมถึง ครับ
อันนี้จะเป็นส้มตำไหลบัวกุ้งสดนะครับผม
ค่ะ
อืม
ครับผม
โอ๊ยไหลบัวนี่มันดีตรงไหนรู้ไหมตรงที่เวลากินแล้วมันน้ำมันจะไปอยู่ในไหลบัวเนาะแล้วเวลากัดทุกคำมันก็จะ
โอ้โฮ อ๋อ
ใช่ครับผม
อร่อยมาก
แหมจานเนี้ยราคาเท่าไรครับ
จานนี้หนึ่ง ส้มตำไหลบัว180บาทครับ
อา
180 บาท
ครับ
แ
ให้
ผม
ต่ได้กุ้งสดๆ
กุ้งเน้นๆอย่างงี้เลย
ใช่ครับผม
อืม
โอ้โฮอ้าวต้องไปทานนะรวมถึงถ้าเป็นสไตล์แบบลาบบ้าง
อืม
นี่ด้านหน้า
ลาบแนะนำลาบเป็ดเลยครับรสจัดจ้านครับผม
นี
นัวจัด
อื
่
จ้านแน่นอนครับผม
ม นี่ต้องชิมเสียแล้ว
ก็สั่งความเผ็ดได้
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวให้พี่ฝนลองทานหน่อย
จะ แบบจัดจ้านจริงเหมือนที่พี่ปอนพูดหรือเปล่าต้องชิม
ครับลองชิม
เออ
ค่ะนี่
เลยครับ
ผมถามนิดหนึ่งครับเห็นว่าเป็นสดๆทั้งนั้นเลยเป็ดนี่ก็สดๆเหมือนกันไหมครับเนี่ย
ครับผม <chuckles> เป็ดไม่สดครับ
อ๋อไม่สดนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าวิธีการทำของทางร้าน
ครับผม ครับใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวต้องให้พี่ฝนบอกนะว่าความแซ่บที่เขาว่าเนี่ยอร่อยขนาดไหนครับพี่ฝนครับ
โอ้โฮมันถึงเครื่องเพราะว่าเผ็ดเปรี้ยวเค็ม
อืม อืม
3รสอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังมีข้าวคั่วหอมมาก
ครับ
โอ้โฮ
แล้วเป็ดเขาก็จะมีทั้งความมีเนื้อเป็ดมีมันเป็ดแทรกๆอร่อยมาก
เออโอ้โฮเอาสิเอาสิ90 บาทใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับจานนี้ราคา 90บาทครับ
อืม
ราคาดีด้วยลาบถัดมาอยากทานซีฟูดบ้างแล้ว
อืม
อยู่ด้านหน้าเราเลย
ซีฟู้ดอันนี้ ทุกโต๊ะต้องสั่งนะครับจะเป็นกุ้งเผาครับไซส์ใหญ่อยู่ที่690บาทไซส์จัมโบ้จะใหญ่กว่านี้790บาทครับผม
ได้มาเป็นจานแบบนี้
ใช่ครับเป็นวัตถุดิบเป็นช้อนจากบ่อครับผม
อืม
ชอบด้วยความเขาไม่มีไซส์เล็กนะครับจะมีไซส์ใหญ่และก็ไซส์จัมโบ้เลย
<chuckles> ใช่ครับ
690กับ790
ใช่ครับ
เป็นตัวๆอย่างงี้เลยพร้อมน้ำจิ้มซีฟูดแซ่บ
อ
ครับ
ๆเด็ดมากน่าทานสุดๆอืม
ืม แล้วก็ข้างๆกันก็ไม่แพ้จริงๆอันนี้คือ
ใช่ครับ ต่อมาจะเป็นกั้งกระเทียมอันนี้ก็สั่งทุกโต๊ะเหมือนกันมาต้องสั่งเลยครับร้านนี้ครับผมกั้งกระเทียมจานนี้แค่390บาทครับผม
ค่ะ
โอ้
ฮะ ได้ทั้งจานแบบนี้จริงๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ราคาดีมากเลยอะปกติเรากินกั้งนี่บางทีฝนไปกินเป็นพันนะพี่
ครับผม
เออ
นี่ 390เองค่ะคุณผู้ชมอื้อฮือ
โอ้โฮ และได้เยอะมากนะฮะโอ้โฮทั้งกั้งทั้งกระเทียมคืออักๆไปเลย
เนาะ
ถัดมาครับหอยนางรม
หอยนางรมจะเป็นหอยนางรม ชุดนี้350 บาทครับผมจะมี3 ตัวนะครับผม
อืม 3ตัว
อ๋อ
ใช่ครับจะเป็นไซส์จัมโบ้ไซส์ใหญ่สุด
350 ใหญ่มาก
คัดพิเศษครับผม
ใหญ่จริง
โอ้โฮจัดเป็นเซตให้เลย
ใช่ครับ
นะตกประมาณตัวละ110บาท120บาทประมาณนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าได้ไซซ์ใหญ่แบบเกินฝ่ามืออะ
แต่ถัดมานี่ไฮไลต์มากไหมพี่ฝนนี่ครับปูไข่ดอง
โอ้โฮ
นี่ต้องบอกว่ามันขายยังไงและดองยังไงครับเนี่ย
น่ากิน
ปูไข่ดองนี้น้ำดองจะเป็นสูตรของทางร้านเองครับผมแล้วก็
อืม
อืม
ปูนี่เราคัดพิเศษมาจะเป็นไข่แน่นๆเลยครับ
โอ
ไข่แน่นๆ
ครับนี่แทบจะไม่เห็นปูเลย
้
<laughs>
จริ
<chuckles>
ใช่ครับ
งส่วนใหญ่เป็นไข่ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
เออ
แล้วเห็นบอกจานนี้ก็ไม่แพง
ใช่ครับจานนี้แค่390 บาทครับผม
ได้ 4ตัวนะ
ใช่ครับ
ถึงตัวเขาจะไม่ได้ใหญ่มากแต่เขาเน้นไข่
ครับผม
เพราะเวลาเรากินปูไข่ดองเราก็ต้องอยากกินไข่มันเยอะๆอะ
ใช่ครับผม
ตกตัวละ100แล้วถ้าเอาข้าวสวยร้อนๆมาทานคู่นะอื้อฮือ
ใช่ครับคลุกข้าวสวยครับ
สุดยอดจริงๆรวมถึง
พี่ขอข้าวเหนียวได้ไหม
ข้าวเหนียวก็ได้ครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนี่ถัดมานี่คืออะไรครับ
<chuckles> เออโอ้โฮ
อันนี้ยำสามไข่ครับจะมีไข่ปูไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวเม็ดใหญ่ๆเลยครับผม
อื้อฮื
โอ้โฮจานเท่า
ไข่
อ
นี้เลยเหรอพี่ไปที่ร้าน
แน่นๆครับผมจานนี้ใช่ครับจานนี้เสิร์ฟแบบนี้เลยครับผม
เออเท่าไรครับเนี่ยจานนี้
จานนี้450 บาทครับผม
โอ้โฮราคาดีแล้วก็
คุ้ม ไข่แบบแน่น
นี่สำหรับคนเลือกไม่ได้ไง
ครับผม
อืม
มีไข่เป็ดด้วยไหมครับเนี่ย อ๋ออันนั้นสั่งเพิ่มเอานะครับอย่าถามแบบนี้นะ
<chuckles>
ใกล้แล้วใกล้จะโดนเจ้าของร้านแบบว่าจัดการแล้ว <chuckles>
<laughs> พี่ปอนบอก <laughs> ครับผมนะถัดมาเลยนี่ครับ ปลากะพงหรือเปล่า
ครับ signature ของร้านครับจุ่มปลากระพงก็คืออันนี้เราจะ ช้อนปลาจากบ่อแล้วก็แล่สดๆแล้วเสิร์ฟเดี๋ยวนั้นเลยครับผม
อื้อฮือมาแบบ
อืม
ปอดเกล็ดแล้วเสิร์ฟเลยใช่ครับ
มาสไตล์จิ้มจุ่ม
จิ้มกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรของทางร้านเด็ดแน่นอนครับ
โอ๊ ย
เสิร์ฟเป็นเซตเหรอครับนี่
ใช่ครับเซตนี้ทั้งหมดเลยครับ
นี่มีผักมีวุ้นเส้นมีอะไรให้เรียบร้อย
ครับ เซตนี้ทั้งหมดราคา450 บาทครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮได้โอ้โฮดีมาก
ใช่ราคาดีจริง
ปลาเป็นตัว
ครับผม
และดีต่อสุขภาพด้วยสำหรับคนชอบทานปลาเนาะ
ใช่ อืม
นี่แต่อีกหนึ่งอย่างที่น้องๆหนูๆไปแล้วทานได้
ครับผม
ทอดมันกุ้งเหรอครับ
ครับทอดมันกุ้งจานนี้ของร้านเราจะไม่เหมือนใครครับของเราจะเป็นกุ้งแม่น้ำครับด้านในจะเป็นเนื้อกุ้งแม่น้ำครับ
อืม
ฮะเราใช้กุ้งแม่น้ำทำเลยเหรอคะพี่
ผม ใช่ครับมีกุ้งแม่น้ำเป็นส่วนประกอบครับผม
อ๋อปกติเขาก็เป็นกุ้งทะเลเนาะ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวให้คุณป๊อปปี้ชิมซิว่ารสชาติจะแตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้าง
อื้อฮือ อ้าว
เป็นยังไงอื้อฮือคือ
ส่วนตัวเลยต้องบอกว่า พอเขาใช้เป็นกุ้งแม่น้ำเนี่ยมันให้ความกรุบกว่ามันให้ความเนื้อกุ้งที่แน่นกว่า
อืม อา
บวกกับการที่เขาทอดแบบพอดีอะมันกรอบน้ำจิ้มบ๊วยรสชาติหวานตัด อร่อยรวมๆแล้วน้องๆทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดี
นี่ถึง
อยากรู้ราคาเสียหน่อย
ครับจานนี้แค่ 220 บาทครับผม
ต้อง อา ราคาไม่แรงด้วย
ครับแต่จานเล็กก็มีนะครับจะมีจานเล็กด้วยครับผม
ไปได้ร้านอยู่ตรงไหนคะพี่ปอนคะ
ร้านอยู่ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าตัดใหม่ครับผม
ค่ะริมถนนเลยเนาะ
ติดริมถนนเลยครับผม
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับ
ตั้งแต่กี่โมง
เปิดบ่ายโมงถึง5 ทุ่มครับผม
อ๋อไปได้ตั้งแต่บ่ายๆ
ใช่ครับ
ถ้าเย็นๆก็จะบรรยากาศดี
ใช่ครับ
เออ
เนาะแล้วก็ยาวไปจนดึกได้เลย
แล้ว
ได้เลยครับ
เห็นว่าคนที่อยู่แถวๆนั้นนะต้องไปลองทานพี่ฝนเห็นบอกว่าไงนะ
ใกล้บ้านพ่อแม่
ยังไงบ้างรถจอดยาวเลย
แต่ว่าคิวเยอะเหมือนกันเนาะพี่เนาะถ้าเสาร์อาทิตย์อะคุณผู้ชมขาถ้าเกิดใครจะไปแล้วแบบไม่อยากเจอคนเยอะมากก็ไปวันธรรมดา
ครับผม
นี
ครั่บ
แต่อร่อยแน่นอนครับไปกันเยอะๆครับขอบคุณมากครับพี่ปอน
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาใจสายหวานเลยกับลูกชุบบ้านคุณแม่ค่ะส่วนพี่บุชวันนี้จะทำเมนูทะเลดองจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
ครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะ วันนี้ใครชอบกินลูกชุบแนะนำเลยค่ะ ร้านลูกชุบบ้านคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยลูกชุบทั่วไปเนาะก็จะเป็นรูปผักผลไม้
อืม ใช
แต่ว่าร้านนี้เนี่ยก็คือโอ้โฮมีหลากหลายรูปแบบ
่
คือเรียกง่ายๆว่าเป็นแฟนซีเนาะอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นั่นคือไข่พะโล้
อืม อุ๊ย
แล้วก็มีหมูสามชั้นด้วย
อา
แต่ต้องบอกนิดหนึ่งนะคะว่าของเขาเนี่ยจุดเด่นอะตัวลูกชุบเนี่ย ด้านในก็คือจะเป็นถั่วเหลืองเขาบอกว่าเนื้อละเอียดมากๆ
อืม อ
แต่ว่าทางเราเนี่ยไม่เชื่อจนกว่าจะได้ชิมนะคะ
ื ม อางั้นต้องชิม
เพราะฉะนั้นให้พี่ฝนลองชิมดู
นี่
อย่างอันนี้เป็นปลาทูโอ้โฮน่ารักมาก
นี่ขอชิมปลาทู
กินหัวปลาทูเลยเนาะแต่ว่ารสชาติเนี่ยก็คือหวานน้อยไหืมเพราะว่าทางร้านเขาบอกว่าหวานน้อยก็คือหวานน้อยกว่าลูกชุบทั่วไปแน่นอนแล้วก็ตัววุ้นเนี่ยจะกรอบ
อืม อ ม วุ้นกรอบ
อืม
ข้างในถั่วเนียนมากๆแล้วก็รสชาติหวานกำลังดีอืม
เนียนเนาะ พี่ฝน confirm แล้วนะคะ มีราคาแบบไหนบ้างอย่างเป็นกล่องๆตรงนี้นะคะ ราคา 60 บาท ก็คือลูกชุบ original เนี่ยแหละค่ะ ก็คือสามารถซื้อไปชิมกันได้ หรือถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะซื้อเป็นของฝากโอ้โฮแนะนำเลย
ค่ะ
เป็นเข่งๆข้างหน้าตรงนี้น่ารักมาก
น่ารักอะ อืม
อันเนี้ย100เดียวเท่านั้น ซื้อแบบนี้ไปเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นชุดปลาทูน้ำพริกกะปินะคะ
อา
แล้วก็ยังมีเป็นไข่ลูกเขยด้วยดูสิ
อืม
เหมือนมากๆเลยอะชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น
เหมือน
หรือจะเอาเป็นแบบนี้ เป็นไซซ์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นสะเต๊ะหมูนะเนี่ย มาพร้อมอาจารย์แล้วน้ำจิ้มของมันโอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่เป็นแบบนี้เลย
เออน่ารัก หมูสะเต๊ะลูกชุบ <chuckles>
200 บาทราคาดีไหม
อืม ราคาด
ได้ตั้งหลายไม้นะคะหรือจะเป็นแบบเป็นชุดผักล่ะ
ี ค่ะ
แบบนี้500 บาท
อืมได้เยอะ
ไซส์เนี่ยก็กำลังดีเลยทานได้หลายคนนะคะหรือถ้าจะเอาแบบว่าไซส์กินกันทั้งบ้านเลยแบบว่าโอ้โหครอบครัวใหญ่โตมากแนะนำแบบนี้เลยค่ะได้แบบนี้จริงๆไม่จกตานะคะในราคาเพียง
ค่ะ อืม
1,500 บาท
อืม
คุณผู้ชมนะคะที่สนใจค่ะวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับแฟนรายการซื้อครบ300 บาทแถมเลยก็คือลูกชุบที่ว่าราคากล่องละ60
อา
เอาไปเลยนะคะคุณผู้ชมที่สนใจโทรมาได้เลยค่ะ 062-424-7616 นะคะอุดหนุนกันได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนวันนี้นะคะบุชเขาจะมาสอนนะคะวิธีการทำอันนี้เลยเป็นอาหารทะเลดองสไตล์เกาหลีจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมากับเมนูยอดฮิตนะครับแซลมอนดองกับกุ้งดองไปทำกันดีกว่าครับผม
ก่อนอื่นนะครับเราจะมาทำความสะอาดตัวกุ้งกันก่อนเลยครับด้วยการนำเส้นกลางหลังออกและก็นำไปล้างทำความสะอาดจากนั้นนะครับก็นำโซดาครับมาแช่ตัวกุ้งไว้เลยเป็นเวลา 5-10 นาทีก็จะทำให้รสสัมผัสของตัวกุ้งเนี่ยกรอบเด้งน่ารับประทานครับผม ส่วนปลาแซลมอนนะครับผมจะทำการลอกเอาตัวหนังออกแล้วก็แร่เป็นชิ้นซาชิมิพอดีคำครับผมวิธีการซื้อแซลมอนที่นำมาดองนะครับให้ซื้อที่เป็นเกรดซาชิมิทานสดได้แล้วก็นำซีฟู้ดมาจัดวางที่กล่องทัพเปอร์แวร์แนะนำให้แยกตัวกุ้งแล้วก็แซลมอนนะครับ
พอเราทำความสะอาดซีฟู้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลามาทำตัวน้ำดองกันดีกว่าครับ
ในหม้อตั้งไฟแล้วก็ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นลงไปตามด้วยน้ำเปล่าผมจะใส่สาเกที่ใช้สำหรับการปรุงอาหารนะครับไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้น้ำตาลทรายครับเพื่อเพิ่มความหวานให้มีรสชาติกลมกล่อมตั้งไฟจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายใช้เวลาประมาณ5นาทีครับระหว่างรอให้น้ำดองเย็นเราก็จะมาหั่นตัวพริกจินดาหั่นตัวกระเทียมและพอน้ำดองเย็นแล้วนะครับก็นำมาราดซีฟู้ดได้เลยครับผมพอมาถึงขั้นตอนนี้ก็โรยด้วยกระเทียมฝานพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกจินดาหั่นและก็งาคั่วครับ
ปิดฝาทัพเปอร์แวร์นะครับแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลา3ชั่วโมงครับผม
ครบ 3 ชั่วโมงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทะเลดองของผมอยากจะบอกเลยว่าเป็นเมนูที่กำลังฮิตมากเลยครับช่วงนี้ใครจะเอาไปทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ไม่ว่ากันครับเวลารับประทานนะครับก็ทานคู่กับผักสดหรือจะทานคู่กับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆหรือไม่ก็ห่อสาหร่ายก็ได้เช่นกันครับทำเองนะครับรับประกันถูกกว่าแล้วก็สามารถควบคุมความสะอาดได้ด้วยครับลองไปทำกันดูนะครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าผมจะทำเมนูอะไรรอติดตามครับ
โอ้โฮดูเสร็จแล้วเนี่ยเราไปเปิดร้านกันได้เลยนะ
ใช่
ชื่อว่าร้านอาหารทะเลดองสูตรพี่หนวด
โอ้
เออ
เออ
ย
สูตรพี่หนวดเสียด้วยนะพี่บุชนั่นเอง
อะ
ครับ
ได้รายชื่อแล้วค่ะวันนี้เป็นใคร
วันนี้เป็นคุณสรยาค่
น
นี่เลยค่ะและ
ะ
ี่
วิธีลุ้นรับของรางวัลง่ายๆนะคะย้ำกันอีกรอบเลยอย่าลืมสแกน
อืม
QR Code เข้ามาส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะชื่ออยู่ในนี้
ครับ
จับได้ชื่อใครนะคะถ้ารับสายเนี่ยรับของรางวัลไปเลยเนาะง่ายๆแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาหนึ่งก็คือเวลาเราโทรไปอะเขาจะคิดว่าเราเป็นมิจฉาชีพ
ใช่ อาก็ไม่ต้องโทร
อ้าว
อุ๊ย
อ้าวไม่ได้สิครับต้องโทรสิครับ
โทรโทร
ต้องโทรต้องโทร
โทรค่ะ
ต้องโทรไปแต่ถ้าได้ยินเสียงของพี่ฝนปุ๊บรู้ได้เลย
เออ เออ
ว่านี่แหละเราไม่ใช่มิจฉาชีพ
ฮัลโหล
ลองดู
แบบนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณสรยาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่สงขลาค่ะ
คนใต
สงขลาคนใต้
สงขลา
้
นี่
โอ้โฮ
วันนี้จะบอกว่าพี่เป็นผู้โชคดีนะคะได้รับไปเลยค่ะเครื่องทำอาหาร 3 in 1 จาก Smart Home
เย
อ๋อขอบคุณมากเลยค่
้
ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
แหม่
ะ
พอพูดถึงสงขลาอยากกินไก่ทอด
เออ
มากๆเลย
อ๋อไก่ทอด
เดี๋ยวเราได้บินไปกิน
ตอนนี้
หาดใหญ่ใช่ไหม
นั่นหาดใหญ่
ใช่
ก็จะอัน
เออ
เออ
เดียวกัน
ที่เดียวกัน
สงขลาหาดใหญ่ที่เดียวกันอะส่วนตอนเย็นนะคะวันนี้ละครของเราบุพเพสันนิวาสโอ้โฮสนุกมากค่ะส่วนช่วงค่ำค่ะเรื่องแค้นซึ่งตอนสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต้องติดตามเนาะค่ะ
ครับ ใช่ ใช่ต้องติดตาม ครับผมและจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพา
แซ่บพา
พลา
ซ่า
ซ่าสวัสดีคร
ซาสวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
พลาซ่า